สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาชมสวนในต่างประเทศนะคะว่ามันปลูกผักแบบเมืองไทยอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรัฐจอร์เจียนะคะสหรัฐอเมริกานะอยู่ทางตอนใต้นะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นใบมะกรูดนะคะ เป็นต้นมะกรูดนะกำลังเก็บใบมะกรูดอยู่นะ นี่ต้นมะกรูดค่ะนะอ่าพอถึงหน้าหนาวฤดูหนาวจะต้องเอามันเข้าไปในในโรงจอดรถนะคะ จะไม่สามารถเอาไว้ข้างนอกได้นะ เพราะว่ามันจะมันสู้อากาศฤดูหนาวไม่ได้นะคะ พอฤดูร้อนนี่ก็เอาออกมานะจ๊ะนี่สวยงามเลยนะคะผักกรูดนะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นโหระพานะคะ โหระพาก็ปลูกได้นะคะ พริกนะคะ พริกก็ปลูกได้ พอดีตอนนี้มันเป็นฤดูหนาวเอ้ยฤดูร้อนนะคะ พืชพวกนี้มันก็จะเกิดได้นะ พอฤดูหนาวมันก็จะก็จะอ่าวายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักแป้นเนาะ ไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไรนะ ภาษาอีสานเรียกผักแป้นนะคะ นี่ใบเตยก็มีนะคะ ใบเตยก็ปลูกได้ ด่างอะไรต่างๆ นี่ นี่ผักแพ้วก็มีค่ะพี่น้อง ผักแพ้วนะคะ อันนั้นเป็นผักแพ้ว อันนั้นเป็นใบบัวบก ข้างๆก็จะเป็นอ่าผักอีเลิศนะคะ นี่โหระพาเนาะ นี่ก็จะเป็นไอ้สะระแหน่สะระแหน่ นี่เป็นวัชพืช <laughs> นี่ก็จะเป็นอ่าผักแป้นนะคะ ผักแป้นเอาไว้ผัดใส่ผัดไทย นี่เป็นไอหอมใหญ่อะค่ะ หอมแบบจีนนะ นี่กะเพราก็มีนะคะ นี่กะเพราแท้เลยนะเนี่ยกะเพราแท้เลยค่ะกะเพราแท้เลย นี่แก้วมังกรพี่น้อง แก้วมังกรก็ปลูกได้นะคะ ปีที่แล้วมันมีลูกนะ ปีนี้มันนี่ไง นี่มันกำลังจะเป็นลูก เป็นดอกอยู่นะตอนนี้นะ นี่ผักอีเลิศค่ะ เลิศมากเลยค่ะ นี่ผักอีเลิศก็เกิดได้ ชอบกินมากนะคะ ชอบกินอ่อม ใส่อ่อม นี่ใบบัวบกใช่ไหม ผักหนอกใช่ไหม อันนี้ผักหนอกใช่ไหม ผักหนอกเยอะมากเลยอะนี่ผักอีเลิศ มีอยู่ต้นหนึ่งนะ โอ้โหกะเพรา นี่กะเพรากะเพรา อยากเด็ดจังเลยอะเด็ดได้ไหม <laughs> เด็ดเอาสักยอดสองยอด นี่กะเพราแท้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นมะรุม ใช่ไหมมะระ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 ค่ะ มะระ มะระอะไร นี่ หัวใจเด็ดเลยค่ะ ผักอีตูนะคะ ใบแมงลัก ใส่แกงเห็ด ใส่แกงหน่อไม้นะคะ ใบแมงลัก เต็มเลย ชอบมาก นี่เป็นพริกนะคะ พริก เนี่ยผักแป้นดอกมันออกแล้ว โอ้โห ดูสิ อันนี้ใบไอ้แมงลักสงสัยเอาแกทิ้งไว้ในนี้เพื่อจะให้เมล็ดมันอยู่ในนี้อะค่ะ แล้วปีต่อไปมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้ก็ ดอกไม้เนาะ โหระพาค่ะพี่น้อง สิเอาไม่สิเอาไปปลูกนะคะ สิลกเอาทั้งหากมันไปปลูกเลยของเพื่อนบ้านนะคะ เอาไปสองต้น อันนี้ก็สิเอาไปผัด ใส่หมู โหระพาค่ะ สิลองไปอั่นแกงพะแนงเบิ่งนะ แฮ่งเด็ดแฮ่งเด็ดมันแฮ่งแตกเพิ่นว่า ยอดมันน่ะ ผักอีตู่ค่ะ จะเอาไปปลูก สิไปใส่กระถางงามๆไว้เลย นี่ตัวนี้แฮ่งงามงาม มีในพร้อม ลกเอาจักต้น ผักแป้นค่ะ มันออกมานอกอัน ขอบ แปลงผัก เอาไปผัดใส่ตับ โอ้โห หมื่น ลบบ่ได้จ้ะ เด้อค่ะแปลงผัก ปลูกหลายอย่างแฮง นี่หอกก็กล้วย อันนี้ก็เป็นพุทราจีนนะคะ พุทราจีนดกมากๆ ปีที่แล้วมีสองต้นสงสัยแกตัดทิ้งไปต้นหนึ่งดูดิพี่น้อง ดกมาก ลูกสด อร่อยนะ พุทราเจียน อันนี้เป็น ลูกพลับ ดกมากพี่น้อง ดกมากๆเลยค่ะ อยากเอามาปลูกมากเลย อืม อื้อหือ ดก เผือกก็มีนะคะ เผือก นี่แกปลูกไอ้นี่ด้วย สับปะรด มีเผือก มีต้น มีถั่วนะคะ มีถั่ว ปีนี้ไม่มีตะไคร้แฮะ อู้ อันนี้ ฟักทองค่ะ ฟักทอง นี่ทีเด็ด มีอัญชันด้วย มีดอกอัญชันด้วย ปลูกอัญชัน อันนี้มะเขือ อันนี้ก็เป็นบวบ ผักแพรวค่ะ ผักแพรว ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ เดี๋ยวถ้าคนไม่กินนกมันก็จะมากินนะคะ คนไม่กินนกก็จะมากินนะจ๊ะ นี่ ถ้าลูกที่มันยังไม่สุกเนี่ยมันจะแดงๆ มันสุกแล้วมันจะเป็นสีอย่างนี้นะคะ สีดำกินค่ะ เปรี้ยว อื้อหือ เปรี้ยว ฝนตกใส่ไม่ต้องล้าง อืมพุทราจีนพี่น้อง กินขาดต้นเลย ดกมาก เนี่ย พุทราจีนในอเมริกาค่ะ จะบอกว่าดกมากๆ ดกสุดๆ นี่ค่ะ ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่า อร่อยมาก อืม